กาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ที่ในเวลานี้เนี่ยมีการเตือน 12 จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ ในช่วงนี้จะมีฝนตกนะคะ สิ่งที่จะตามมาก็คือน้ำท่วมหนักและน้ำท่วมหนักมากในหลายแห่งด้วยกันค่ะ เดี๋ยวลองไปดูในรายละเอียดนะคะ ประกาศนี้เป็นประกาศฉบับที่ 16 แล้ว เรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงภาคใต้ที่มีการระบุว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ยังคงปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยค่ะ แถมยังมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันต่อไปในวันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงตกหนักมากบางแห่งบริเวณ 12 จังหวัด ซึ่งประกอบไปด้วยสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะตอนนี้ก็ต้องขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว โดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มต่างๆ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วย ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือก็ควรต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2563 ค่ะ